สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยน เบ้าบูชเกียร์นะครับของ Suzuki Swift
เซียส
Suzuki ciaz นะครับวิธีการก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาดึงในส่วนของขอบบริเวณฝั่งนี้นะครับ หาดูครับหาตรงรอยต่อมันนะครับ เล็บจิกเล็กน้อยครับแล้วก็ยกครับ นะครับดึงออกมาแล้วครับ นะครับ ยกมาเรียบร้อย นะครับเสร็จเรียบร้อยเมื่อได้แล้วนะครับเราก็ ดึงตัวครอบ สายเกียร์ก็จะเห็นบูชครับ นะครับตัวที่สึกหรอจะอยู่ข้างล่างนะครับตัวเป็นตัวสายนะครับ นะครับสาย อย่างนี้ครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับ ตัวมีระยะอยู่ครับ นี่ครับตัวนี้หลุดนะครับ ตัวบูชตัวนี้เราก็
จับตัวหนึ่ง
ครับเห็นแล้วครับตัวนี้บูชตัวนี้นะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนบูชใหม่นะครับ บูชคันเกียร์เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็เป็นบูชทั่วไปนะครับเป็นบูชพลาสติกครับ
เห็น
ของเก่ามันแตกนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ครับของเก่าครับแค่เห็น
เห็น
ของเก่ามันแตกนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ครับของเก่าครับแค่เห็นปะ
เห็น
ครับตรงนี้ของเก่านะครับเราก็ถอดของเก่าออกแล้วก็นำของใหม่เข้าไปแทนครับ แล้วก็ ดันเข้าได้เลยครับ <coughs> เรียบร้อยครับแน่นตึ๊บครับทีนี้
อืม
นะครับแน่นตึ๊บแล้วครับโอเค
อืม
ต่อไปก็ประกอบ ตัวคุมเกียร์ครับ ครับประกอบ ตัวครอบครับ
แต่ข้างๆนี้เนาะ
ตัวครอบคันเกียร์ครับก็เป็นอันเสร็จครับไม่ได้ใช้ ประจงประแจนะครับใช้ตัวทีแค่ตัวเดียวครับทีเบอร์10ครับดันเสร็จเรียบร้อย นะครับก็เป็นการประกอบ บูชคันเกียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ